พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันอังคารที่ หก พฤษภาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบห้า คำพยานชีวิตโดยคุณจอย เอมารีคิว สุมามพงษ์อันเบิร์ต ดาวเวาเดลซู ฟิลิปปินส์ ในหัวข้อเรื่อง รอดโดยพระคุณ และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมเอเฟซัสบทที่สอง ข้อแปดถึงเก้า โดยว่าซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณ เพราะความเชื่อ และมิใช่โดยตัวท่านทั้งหลายกระทำเอง แต่พระเจ้าทรงประทานให้ ความรอดนั้นจะเนื่องด้วยการกระทำก็หาไม่ได้ เพื่อมิให้คนหนึ่งคนใดอวดได้ คุณจอยเอมารีคิว สุมางพงษ์อันเบิร์ต เป็นพยานว่า
ดิฉันเคยคิดว่า ดิฉันจะได้รับความรักจากพระเจ้า โดยการกระทำและทำความดีเท่านั้น ดิฉันคิดว่ายิ่งไปโบสถ์รับใช้ในพันธกิจต่างๆ มีความเมตตา เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มากเท่าไหร่ ก็จะยิ่งได้รับความโปรดปรานมากยิ่งขึ้นเท่านั้น โดยคิดว่าตนเองมีคุณค่า เนื่องจากได้ทำสิ่งที่สำคัญลงไป ความนับถือตนเองของเรามักจะขึ้นขึ้นลงลง ขึ้นอยู่กับการกระทำของเรา และยิ่งคนอื่นชื่นชอบด้วยแล้ว ยิ่งเป็นแรงจูงใจให้เราทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากขึ้น เมื่อคุณค่าในตนเองของเราขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำ เราได้ตั้งคุณค่าของเราแยกห่างจากพระเจ้า และนั่นจะทำให้เราวิ่งเข้าสู่ปัญหาอีกมากมาย พระคัมภีร์ในวันนี้เตือนเราว่าเรารอดโดยพระคุณ เพราะความเชื่อ ซึ่งเป็นของประทานจากพระเจ้า ไม่ใช่โดยความพยายามของเราเอง เราทุกคนเท่าเทียมกัน และได้รับความรักอย่างมากมาย พระเจ้าประทานของประทานนี้ผ่านทางพระเยซูคริสต์ เมื่อเรามุ่งมองที่ความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรา เราก็จะได้รับการดลใจให้มีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยความชื่นชมยินดี เรารักพระเจ้า เราจึงรับใช้พระองค์ การทำความดีของเราเป็นผลมาจากความเชื่อของเรา ไม่ใช่มาจากที่อื่น โดยทางการสละพระชนชีพของพระเยซูคริสต์ เราจึงวางใจได้ว่าเราได้รับความรักอย่างเหลือล้น เราได้รับพระพร เราได้รับการยกโทษบาปและชีวิตของเรามีคุณค่า ข้อคิดสำหรับวันนี้ ความรักของพระเจ้าเป็นของประทานที่มอบให้เปล่าๆ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อการขอบพระคุณสำหรับความรักของพระเจ้า ข้าแต่พระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอบพระคุณสำหรับความรักของพระองค์ที่มีต่อข้าพระองค์ทั้งหลาย และของประทานแห่งชีวิตนิรันดร์ ขอโปรดช่วยข้าพทั้งหลายแสวงหาที่จะทำตามพระประสงค์ของพระองค์ และเป็นเหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สี่ สาม แปด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง หนึ่ง สอง ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ